สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ เราก็จะพา FC ทุกท่านมาเยี่ยมชมความ เขียวชอุ่มเฮ้ยเขียวชอุ่ม ของ ข้าวของเรานะครับทุกคนอัปเดตข้าวกันหน่อย ทางบ้านหมู่เจ้าเป็นจังใดบ้าง ฝนตกมากมีน้ำเลยพี่น้อง ไอ้ มีน้ำทางขาดพร้อม ว่าน น้ำซอ เราก็จะเดินสำรวจดู ทางของเรานะครับทุกคน โอ้โห ดู น้ำหงพี่น้อง ตาหน่อยเฮ้าน้ำ น้ำท่วมเลยเด้ มองนี้ก็เซาะมองนี้เซาะ เซาะ กับเซาะ โอ้โห เรามีน้ำเต็มสระน้อยเลยนะคะทุกคน เรามีน้ำเต็มสระน้อย เต็มคลองไส้ไก่ของเราเลยนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้อีตะเวนกำลังตกดิน นี่ นี่พี่น้อง ปาดฝนตกสองสามมือหัน หมู่บ้านก็ตกเบิดมือ ดินก็สุลุดไปเต็มที่แล้วไป ทางขาดพี่น้องทางค่อยขาดแล้ว โอ้ my god รถฉันมาได้ไหมเนี่ย ดีนะที่เราเดินมา ปาด ดินสุดบักหลายเลยวะ วิไม่อยากพากเลย นี่คลองของเรากว้างมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าดินมันทรุดนั่นเอง เราจะเอามาทำเถียงนา เถียงนาน้อย โอ้นกนกบิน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 กลับห้างแล้ว โอ้ ไปเมียซะค่ะ ดูคลองฝั่งนี้ก็เต็มแล้วก็ถล่มลงไป ใหม่ๆเลย นี่ น้ำในสระเต็มเกือบมันเต็มแล้วพี่น้อง ฟาด น้ำในสระของเราหงแล้ว อืม ผักติ้วนะคะทุกคน โอ้โห ดูสระน้ำของเรา ดีนะที่ไม่พังเยอะ น้ำกำลังไหลพี่น้องเอ๋ย วัน วันนี้เราก็จะขอจบคลิป พา เอฟ ซี มาดู ความ คืบหน้าช่วงฝนตก ของโคกหนองนาของเรานะคะทุกคน พัง พังคือเก่าเหรอพี่น้อง พังเยอะ พังเยอะเลย คลิปนี้เราก็จะขอ จบคลิปไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง FAY ของเราด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดี